รถไฟฟ้าสีชมพูกำลังจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นราคาที่ดินจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว แถมจะแพงกว่านี้ในอนาคตอีก ตอนนี้เนี่ยนะครับคอนโดแห่ลงโครงการทั้งหมดเบ็ดเสร็จกว่า หกหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค สถานีบริการน้ำมัน พี ที
รถไฟฟ้าสีชมพูกำลังจะมาแล้ว เพราะฉะนั้นราคาที่ดินจะเพิ่มขึ้นเท่าตัว แถมจะแพงกว่านี้ในอนาคตอีก ตอนนี้เนี่ยนะครับคอนโดแห่ลงโครงการทั้งหมดเบ็ดเสร็จกว่า หกหมื่นเก้าพัน กว่าล้านบาทครับ ท่านผู้ชมครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับซึ่งตอนนี้กำลังทดสอบวิ่งกันอย่างเมามันเลยผมใช้คำนี้ก็ได้ไม่ว่าวิ่งเช้าวิ่งเย็นฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับแดดจะออกรถจะติดตอนนี้ถ้าใครผ่านถนนแจ้งวัฒนะจะเห็นขบวนรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะครับหนึ่งขบวนมีสามตู้เนี่ยวิ่งกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะฮะผมก็เห็นอยู่เนี่ยนะฮะปรากฏว่าผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของวงการอสังหาริมทรัพย์ซึ่งเขาประเมินละเพราะว่าการเปิดให้บริการของรถไฟฟ้าสายสีชมพูมันจะเร็วกว่าที่กำหนดไว้ถึงถึงร่วมประมาณ หกถึงแปด เดือน เดี๋ยววันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนถ้าข้อมูลนี้ไม่ผิดพลาดและเป็นไปตามคาดนะฮะท่านผู้ชมจะได้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบการนั่งแบบฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าอะไรครับโอกาสในการเปิดรถไฟฟ้าสายนมเย็นสีชมพูเนี่ยนะฮะกำลังมาแล้วนะฮะและจะเร็วกว่าที่คาดคุณภัทรชัยทวีวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและสื่อสารของบริษัท Colliers International ประเทศไทยใครที่อยู่ในวงการอสังหาริมทรัพย์จะรู้จักดีครับว่า Colliers ก็เป็นหนึ่งในยักษ์ใหญ่ของธุรกิจโบรกเกอร์ซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะฮะคุณภัทรชัยบอกอย่างนี้ครับว่า สิบ ปีผ่านมานะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าตอนนั้นเนี่ยนะถนนแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้รถติดก็ยังไม่มีโครงการอะไรจะคิดขึ้นแต่ว่าเรื่องรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยมีการวางรากฐานนี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับราคาคอนโดมิเนียมตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะครับสิบปีนะ ราคาคอนโดนะตามแนวสีชมพูเนี่ยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยปีนึงก็เท่าไหร่ครับขึ้นปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ไอ้คอนโดมิเนียมที่สร้างตรงบริเวณของถนนแจ้งวัฒนะทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะกระจุกอยู่สามย่านด้วยกันครับคือติวานนท์แจ้งวัฒนะแล้วก็รามอินทราเป็นหลักนะครับในขณะเดียวกันนะครับสายนี้มันวิ่งไปถึงไหนมีนบุรีด้วยใช่ไหมฮะดังนั้นลดความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าในที่สุดเนี่ย เอกชนจะเริ่มแห่เริ่มทำเริ่มเร่งโครงการให้มากยิ่งขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจจะซื้อที่ดินสะสมเอาไว้ตุนเอาไว้เพราะว่าเจอทั้งโควิดเศรษฐกิจก็แย่กำลังซื้อก็หายหนี้เองก็สูงก็ไม่กล้าขึ้นกล้าลงถูกไหมฮะแล้วก็ไม่รู้เลยครับว่าตกลงแล้วเนี่ยสายสีชมพูจะเปิดแน่นอนกันตอนไหนอย่างไรนะครับและนี่ปรากฏว่าตลาดคอนโดมิเนียมเนี่ยนะครับปกติตามแนวรถเส้นทางไฟฟ้าเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วแหละ ขึ้นหมายความว่าอะไรขึ้นโครงการนะฮะเสร็จแล้วก็ขึ้นจำนวนของยูนิตที่จะขายส่วนจะขายดีขายมากขายน้อยหรือจะเป็นการซื้อเพื่ออยู่จริงหรือว่าซื้อเพื่อการลงทุนอันนี้ก็ต้องดูเลยครับปริมาณของคนใช้ พฤติกรรมของผู้ที่อยู่อาศัยตามรถเส้นทางของรถไฟฟ้าสายสีนั้นนะครับสีชมพูนี่นะครับจากแครายถึงมีนบุรีนะฮะเนื่องจากก็จะเปิดให้บริการเร็วกว่ากำหนดเนี่ยนะครับก็เลยไตรมาสที่สามปรากฏว่านี่โครงการคอนโดมิเนียมเนี่ยตลอดแนวสายสีชมพูนี่นะครับที่เปิดขายแล้วตอนนี้เนี่ยนะฮะมีทั้งหมด สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ยูนิตพูดภาษาชาวบ้าน สามหมื่นแปดพัน กว่าห้อง คิดเป็นโครงการที่สร้างขึ้นมาแล้วแล้วก็ขายกันแล้วเนี่ยนะครับรวมทั้งหมด หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท กระจุกแถวไหนติวานนท์แจ้งวัฒนะจะเยอะที่สุดเลยคือประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของจำนวนทั้งหมดส่วนขายได้ดีไหมบอกว่าในโครงการทั้งหมดที่มีห้องขายกว่า สามหมื่นแปดพัน ห้องตรงเส้นถนนของสายสีชมพูเนี่ยนะครับอัตราการขายตอนนี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สวยนะไม่ใช่ว่ามีสองห้องก็ต้องลุ้นว่าขายได้แค่ห้องเดียวหรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่นี่อัตราการขายประมาณ เจ็ดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าเริ่มมีคนมองเหมือนกันว่าอยากจะมาปักหลักซื้อคอนโดในเส้นสีชมพูกันนะครับทุกวันนี้ราคาขายอยู่เท่าไหร่เอามาดูกันนะฮะ ราคาขายคอนโดมิเนียมเนี่ยตามแนวรถไฟฟ้าสายสีชมพูตอนนี้ราคาเฉลี่ยนะตกตารางเมตรละ หกหมื่นห้าพัน บาทครับเพราะฉะนั้นคอนโดมิเนียมเนี่ยก็จะเลยเปิดการขายตั้งแต่ราคาระดับ สี่หมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น บาทต่อตารางเมตร เก้าหมื่น นี่ถือว่าเป็นราคาสูงสุดสำหรับคอนโดมิเนียมที่อยู่เกาะรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับแต่ว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่หลายอย่างนะทำเลจุดตัดรูปแบบโครงการนะครับและที่สำคัญอย่างที่บอกไปไงว่าราคาขายคอนโดมิเนียมในเส้นสีชมพูเนี่ยขยับปรับขึ้นมาปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยนะครับนั้นจากตรงนี้เองครับนั่นคือเอาเป็นราคา คอนราคาที่ดินนะครับราคาที่ดินของแนวสีชมพูนี่ก็ปรากฏว่ามีการปรับขึ้นไปแล้วก่อนหน้านี้ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วนะฮะขึ้นกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในบางทำเลตอนนี้แถบเส้นของรถไฟฟ้าสีชมพูโดยเฉพาะตรงแจ้งวัฒนะเนี่ยนะครับราคาขายที่ดินขึ้นไปถึง สามแสน บาทต่อตารางวาด้วยนะครับและที่สำคัญเขามองด้วยซ้ำไปว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามรถไฟฟ้าสีชมพูเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการนะฮะราคาที่ดินแถวนี้จะขึ้นอีกเท่าตัวราคาคอนโดมิเนียมอาจจะมีการเพิ่มขึ้นอีกนะครับอย่างน้อยถ้าตีถ้าตีเฉลี่ยแบบปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีราคาขายปรับเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่ก็นั่นนะครับฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยเช่นกันนะครับว่านี่มันเป็นทั้งกระแสและก็ความต้องการในเบื้องต้นของการเปิดใช้บริการของแต่ละเส้นทางกันทั้งนั้นนะครับก็ต้องวัดใจกันดูนะครับสำหรับใครที่จะติดตามการลงทุนในแต่ละแนวเส้นทางของรถไฟฟ้าแต่ละสีซึ่งก็จะมีการลงทุนแบบอสังหาริมทรัพย์เนี่ยล้อไปในแต่ละเส้นทางเรื่อยๆนะครับ